ท่องเที่ยวไม่ฟื้นฝรั่งไม่มีเงินค่าใช้จ่ายแพงตั๋วก็ไม่มีเที่ยวบินก็หายากทำให้ท่องเที่ยวพัทยาไม่ฟื้นในไฮซีซั่นยอดจองแค่ 40% เท่านั้นเองนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
ทีนี้หลังจากข่าว IMF ไปแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงเรื่องของการท่องเที่ยวจริงๆสภาพัฒน์ก็บอกนะว่าตัวเลขไตรมาสที่3ของเราที่สามารถโตได้ถึง 4.5% และเป็นอัตรา GDP รายไตรมาสประเทศไทยที่สูงสุดในรอบ 4 ปีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าท่องเที่ยวบ้านเราดีในช่วงของไตรมาสที่ 3 ก็เลยมีเงินเข้ามาปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นไตรมาสที่ 3 นั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง 7.8 ล้านคนนะแต่ปรากฏว่าที่นี่ฮะ ท่องเที่ยวไม่ฟื้นฝรั่งไม่มีเงินค่าใช้จ่ายแพงตั๋วก็ไม่มีเที่ยวบินก็หายากทำให้ท่องเที่ยวพัทยาไม่ฟื้นในไฮซีซั่นยอดจองแค่ 40% เท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากคนที่อยู่ในวงการของท่องเที่ยวที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับช่วงนี้หลายคนก็คงจะมีแวะเวียนไปที่พัทยากันบ้างละนะตั้งแต่ที่เริ่มจะมีการผ่อนคลายนะครับเริ่มเปิดประเทศผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปในช่วงประมาณไตรมาสที่2ต้นไตรมาสที่3เหมือนกันนะครับก็ดูไปถึงก็เห็นแต่อินเดียเยอะเลยนะครับช่วงนี้อินเดียจะเข้ามาเยอะเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าพอเข้าไฮซีซั่นคือทุกคนเนี่ยมองประเทศไทยว่าไฮซีซั่นนักท่องเที่ยวต้องเยอะคนต้องเข้ามาเพียบนะคนไทยต้องเดินทางท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่พอฟังจากที่ปรึกษานายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนะครับคุณสรรเพชรสุภบวรเสถียรนะฮะแกเป็นที่ปรึกษานายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกบอกว่าตอนนี้โรงแรมที่เป็นสมาชิกของสมาคมซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับกลับมาเปิดให้บริการประมาณ 70% ของจำนวนทั้งหมดหรือถ้าจะเทียบก็คือเทียบกับก่อนโควิด -19 นะฮะแสดงว่าเวลาผ่านมาเกือบ3ปี โรงแรมในภาคตะวันออกนั้นกลับมาเปิดได้เพียงแค่ 70% เท่านั้นนะฮะซึ่งตอนนี้ถามว่าแล้วพอดูสภาพการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาบอกว่าตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเยอะแน่นอนเลย 70% แล้วต่างชาติขยับขึ้นมาได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นเนี่ยนะครับทีนี้จากการเก็บข้อมูลยอดจองห้องพักของบรรดาสมาชิกที่อยู่ในสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเขาบอกกันเลยฮะว่าลูกค้าเนี่ยเข้าพักช่วงนี้ยังน้อยมาก นี่ไฮซีซั่นแล้วนะครับเราอยู่กลางไม่ใช่กลางซะด้วยแล้วเลยกลางพฤศจิกายนมาแล้วนะครับเข้ามาพักที่พัทยาน้อยมากก็เป็นผลกระทบจากหลากหลายปัจจัยนะบรรดาเจ้าของโรงแรมเขาก็ถามข้อมูลจากลูกค้าหรือก็ถามเอเย่นต์จากต่างประเทศว่าทำไมต่างชาติไม่เข้าปรากฏว่าอย่างนี้ครับสายการบินจากต่างประเทศลดเที่ยวบินอ้าว สายการบินต่างประเทศลดเที่ยวบินมาทางเอเชียนะครับ2เศรษฐกิจต้นทางเนี่ยเขาชะลอตัวก็อย่างที่ผมบอกไปไงฮะข่าวที่แล้วว่าตอนเนี้ยสภาวะเศรษฐกิจโลกตะวันตกเข้าสู่ขาลงยังแก้เงินเฟ้อลำบากค่าใช้จ่ายเองยังสูงภาวะตกงานเองก็มีวิกฤตพลังงานจะกำลังจะเกิดขึ้นหลังวันที่5ธันวาคมโดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะฮะ กลุ่มนักท่องเที่ยวตลาดระยะสั้นได้แก่อินเดียเกาหลีใต้เนี่ยก็พอมีเดินทางแต่ว่ายังหาเที่ยวบินมาได้น้อยมากส่วนตลาดระยะยาวนี่ก็คือเยอรมนีอังกฤษอันนี้ยังติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจต้นทางของเขานะครับผู้ประกอบการโรงแรมในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยพอเขารู้ว่าเปิดประเทศเขาก็พร้อมนะอุตส่าห์ไปปัดฝุ่นทำอะไรก็แล้วแต่พยายามหาคนหางานมาทำให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับแต่เขาก็บอกว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในปีนี้ไม่น่าจะฟื้นตัวได้ครับเขามั่นใจฮะว่านักท่องเที่ยวจีนเป็นศูนย์ไม่มีทางเดินทางออกนอกประเทศได้เลยนี่นะครับแม้ว่าตอนนี้สีจิ้นผิงจะกลับไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีทำให้การท่องเที่ยวไม่น่าจะหวือหวานะครับทีนี้มุมมองผู้ประกอบการโรงแรมในภาคตะวันออกภายใต้สมาคมนี้ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยต้องรอดูสถานการณ์การเมืองโลกด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้ขนาดเจ้าของโรงแรมเนี่ยยังต้องสนใจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับเขาไม่ได้บอกในรายละเอียดไปเพียงแต่บอกว่าการเมืองระหว่างประเทศในปีหน้าที่ต้องเฝ้าจับตามองคืออะไรทราบไหมฮะก็คงจะหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครนว่าจะขยายวงหรือไม่นั่นเองนะครับเพราะว่าปัจจัยการท่องเที่ยวก็มีหลายอย่างเช่นการลดหรือเพิ่มเที่ยวบินค่าใช้จ่ายเองก็สูงนะครับนี่มาฟังคนนี้เนี่ยรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรีคุณธเนศสุภรหัสรังสีนะครับ แกบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ท่องเที่ยวในภาพรวมของพัทยาไฮซีซั่นนะฮะหรือตั้งแต่ขณะนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี่นะครับยังคงมีสภาพไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับถามท่านผู้ชมเลยผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมไปพัทยาหรือเปล่าท่านผู้ชมคิดว่า เชื่อหรือไม่เชื่อท่องเที่ยวพัทยาไฮซีซั่นไม่ฟื้นตัว เชื่อหรือไม่เชื่อครับใครเชื่อพิมพ์คำว่าเชื่อเลยฮะใครไม่เชื่อพิมพ์คำว่าไม่เชื่อส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับคำถามของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อว่าการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นตอนนี้ที่พัทยาเนี่ยนะฮะอันนี้ข่าวจากแหล่งข่าวพูดมาเลยมีชื่อนามเสียงตำแหน่งครบเรียบร้อยเขาก็บอกแล้วว่าไม่ฟื้นตัวเลยยอดเข้าพักเพียงแค่ประมาณ 40% นั้นถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อว่าท่องเที่ยวไฮซีซั่นพัทยาไม่ฟื้นตัวนะครับใครพิมพ์ใครเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อใครพิมพ์ว่าไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อนะฮะ คุณธเนศสุภรหัส นะโทษนะฮะสุภระสหัสรังสีนามสกุลแกอ่านยากนิดหนึ่งนะครับรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรีเนี่ยนะครับบอกว่าการท่องเที่ยวในภาพรวมพัทยาช่วงไฮซีซั่นหรือตั้งแต่ขณะนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยมีสภาพไม่คึกคักเท่าที่ควรครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยยอดจองห้องพัทยา มีแค่ 40% ฮะอุ้ย นี่เลยกลางพฤศจิกายนแล้วมีแค่ 40% เท่านั้นเองนะครับขณะที่การฟื้นตัวธุรกิจโรงแรมในพัทยาพบว่าโรงแรมในพัทยากลับมาเปิดให้บริการเพียงแค่ครึ่งเดียวเอง 50% นะครับนั่นหมายความว่าการท่องเที่ยวพัทยาปีนี้คาดว่าไม่ฟื้นตัวนี่ไงถึงถามท่านผู้ชมไงครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับการท่องเที่ยวพัทยาช่วงไฮซีซั่น ไม่ฟื้นตัวนะครับส่งมาเลยนะครับใครคิดว่าเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อแล้วก็ส่งเข้ามาที่คุยกับบัญชาเลยนะครับทีนี้จะทำยังไงกันต่อไปอ่ะ เพราะว่าในปีนี้มันไม่ฟื้นตัวเนี่ยนะฮะรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งชลบุรีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเมื่อนักท่องเที่ยวไม่กลับมานะครับมันก็มีหลายอย่างพอเจาะไปก็พบว่าชาวยุโรปก็เจอปัญหาค่าครองชีพสูงมากในหลายสิบปีตอนนี้คนชาวยุโรปเนี่ยนะครับกระเป๋าเนี่ยแทบจะรั่วอยู่แล้วฮะและเดี๋ยวหลังวันที่5ธันวาคมนี้จะรั่วหนักเข้าไปอีกด้วยเฉพาะมาตรการต่อต้านคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียครบถ้วนสมบูรณ์แบบใช้กับทุกประเทศเนี่ยนะครับซึ่งจะมีผล5ธันวาคมท่านผู้ชมลองนึกภาพเอาดูนะฮะแม้เขาจะสต็อกพลังงานกันเอาไว้แล้วก็จริงเนี่ยนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นกับปริมาณและความผันผวนและที่สำคัญการใช้มาตรการคุมเพดานราคาน้ำมันขายจากรัสเซียโดยเฉพาะจากกลุ่ม G7 จะเริ่มใช้พร้อมๆกับมาตรการของยุโรปในวันที่5ธันวาคม เนี่ยยิ่งใช้ค่าครองชีพของคนชาวยุโรปนี่ยิ่งสูงต่อไปนะครับทีนี้พอค่าครองชีพสูงคนยุโรปเป็นไงทราบไหมฮะทำให้ไม่มีเงินมาท่องเที่ยวทางไกล แต่มันก็จริงนะ คือท่านผู้ชมคิดดูสิว่าถ้าเงินบ้านเขาแลกบาทเราเนี่ยเขาใช้เงินบ้านเขาเป็นจำนวนมากแถมต้นทุนการเดินทางก็สูงจำนวนเที่ยวก็บินก็น้อยราคาค่าตั๋วเองก็แพงแล้วจะมายังไงนะครับนอกจากนี้เนี่ย ยุโรปเองก็บอกว่าการท่องเที่ยวไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในช่วงนี้โอ้อันนี้เป็นมุมมองทัศนคติของทัวร์ยุโรปแล้วล่ะครับว่าช่วงนี้กลายเป็นการเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วนะฮะสำหรับทัวร์การเดินทางท่องเที่ยวมาต่างประเทศเพราะว่าถ้าจะมาท่องเที่ยวก็ เผชิญกับความยากลำบากเมื่อกลับไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพของเขาเองเนี่ยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ทางด้านของรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรียังบอกด้วยนะฮะยังบอกด้วยครับว่าภาพที่สื่อมวลชนนำเสนอว่าสนามบินสุวรรณภูมินั้นแน่นขนาดแน่นเอียดนะครับต่อแถวเป็นหางว่าวนะครับ แล้วปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรีบอกว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมฮะ เขาบอกว่าสำนักงานตำรวจคนเข้าเมืองนี่นะครับยังไม่พร้อมในการรับผู้เดินทางจากต่างประเทศเข้าสู่เมืองไทยไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวแห่อยากจะมาไทยนะครับโอ้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้แม้แต่ภาคการท่องเที่ยวของชลบุรีก็สะท้อนออกมาให้ฟังแล้วนะครับว่ามันไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ถ้าจะต้องประสบด้วยความรู้สึกหรืออะไรของตัวเองก็คงต้องไปดูแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับว่าจริงหรือไม่จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ